อาหารบ้านยายยอกะ ทอดปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ ปลาทูมื้อนี้สี่ตัว อาหารมีอย่างนะพี่น้องก็มีแบบบ้านๆนี่นะคะอาหารก็ได้ จัดเรียงไว้อย่างสวยงามค่ะน่ารับประทาน ตัวงามๆปลาทูตัวงามๆอยู่พี่น้อง ให้เห็นชัดๆเนาะค่ะเนาะอันนี้แม่แล้วก็ นี่อาหารบ้านยายยอมื้อนี้มีซ้ำนี่แล้วพี่น้อง แล้วก็หน่อไม้ต้ม ตอนแรกว่าจะเอาหน่อไม้สดมาต้มค่ะมันบ่มีก็เอา เอ่อหน่อไม้อันนี้มาเนาะค่ะเนาะ เอาหน่อไม้เอาหน่อไม้ปี๊บมา ก็แซ่บคือกันละจ้ะ ต้มเรียบร้อยแล้วก็แซ่บคือกันนะอาหารบ้านๆพี่น้องไม่อย่างไรดอก แล้วก็น้ำพริกกะปิ เออยังมีมะเขืออยู่ในตู้อีกน้อยนึงไปเลยไม่ได้เอาออกมาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะอยากกินนะนะเห็นปลาทูซื้อปลาทูมามื้อนั่นแหละค่ะ สามเข่งเนาะทอดไปแล้วเข่งนึงก็เลย เหลืออยู่สองเข่ง เจ้าก็เลยว่าเออทอด เอ่อตำน้ำพริกกินก็น่าสนุกว่า ก็เลยจัดไปเลยค่ะนี่น้ำพริกกะปิ ปกติใส่อันมะเขือพวงมันพี่น้องแต่ว่านี่บ่บ่ได้ใส่ ก็แล้วแต่คนมักเนาะยายบ่ จะยกกินได้ทั้งสองอย่างแล้วค่ะอ่าใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะค่ะ นี่มาซิมน้ำกันนะพี่น้องเด้อพริกกะปิ จ้าฝีมือยายยอค่ะ อาหารบ้านยายยอก็มีซ้ำนี่ละมื้อเนี่ยค่ะ มีน้ำพริกกะปิกับอ่า ปลาทูทอดนี่แหละค่ะบ่ได้มีอีหยังมากมาย แต่ละมื้อละวันเนาะค่ะเนาะกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะ วนอยู่สิได้พี่น้องมีน้ำพริกมี ตำมีหยังสิยายยอมักกินแบบนี้ บ่ได้มีเอ่อหยังก็อยากอยากกินอยู่เอ่อปลาหยังคือเพิ่นนั่นก็ได้ แต่ว่าก็ มีสำเนียงกินสำเนียงนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปแต่ละมื้อมื้อวันนี้ก็ได้ ไปก็ที่ไปกินข้าวกินน้ำแล้วมันจ้า ไปพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันมันค่ะมาเด้อมาเด้อ กินข้าวกับยายยอเด้อจ้าเด้อมาพริกปลาทู เหลือครบทุกอย่างทั้งหัวทั้งอะไร <laughs> ก็ที่บ่เกินโตเด้อยายยอกินก็ได้ค่ะที่ อ่าไว้ มื้อเช้าบ่ได้อีกคาบนึงเนาะค่ะ ไปจ้าไป กินกัน